กรณีแพ้แบบเดินเซนี่ไม่เกี่ยวใช่ไหมครับ
ไม่มีค่ะไม่มี
อันนั้นเมา
อันนั้นเมาค่ะ
ครับ
อันนั้นโอเวอร์โดส
อัน
ครับ
อาจจะเมากัญชา
ใช่ครับ
อาจจะผิดทางก็ได้นะครับ
ใช่ครับ
เอาล่ะถามคุณคุณหมอขวัญชัยครับว่า ตอนนี้มีผู้ป่วยหรือผู้ที่สงสัยว่าจะป่วยถูกกักบริเวณอยู่
ครับ
ทำยังไงถึงตำรับยาที่อยู่ในคัมภีร์อยู่หลายตำรับนี่นะครับ จะมีโอกาสไปถึงคนไข้ที่เขารออยู่ได้เพราะว่าเราจะบอกว่าจะวิจัยกับผู้ป่วยแต่ไม่มีผู้ป่วยมีวันนี้มีทั้งประเทศมีอยู่เจ็ดสิบคนเอง
ครับ
นะครับถ้าไม่มีโอกาสได้ใช้เราจะรู้ได้ไงว่าตำรับยาเหล่านี้ใช้ได้หรือใช้ไม่ได้มันก็ไปถูกใช้กับคนที่ไม่ได้ป่วยในโรคที่ต้องสงสัยเราจะมีโอกาสทำให้ผู้ป่วยที่สมัครใจอยากจะลองใช้เนี่ยมีโอกาสทำได้ไหมครับ
ครับตอนนี้สิ่งที่เรา คาดการณ์นะครับว่าอาจจะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับแล้วก็ค่อนข้างจะวิตกกังวลกันมากเนี่ยก็คือแม้ว่าประเทศไทยเรายังอยู่ในเฟสสอง ก็คือรับการ ได้รับเชื้อมาจากผู้ที่เดินทางมาจากต่างประเทศหรือแหล่งที่เป็น มีการแพร่ระบาดนะครับแต่เฟสสามเนี่ยก็คือจะกระจายจากคนในประเทศไทยเราเองเนี่ยนะครับไปยังสมาชิกในครอบครัวอะไรต่างๆเนี่ย ถ้าเกิดอย่างนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าเตียงของโรงพยาบาลจะไม่พอในการรองรับนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คิดว่า เราก็ภาวนาไม่อยากให้เกิดว่าประเทศไทยเราจะไปสู่สถานการณ์อย่างนั้นนะครับแต่เพื่อเป็นการเตรียมการเตรียมความพร้อมตอนนี้ก็ผมก็ส่งสัญญาณไปถึงเครือข่ายแพทย์แผนไทยทั่วประเทศนะครับว่าจะต้องเตรียมการ หาสมุนไพรหายา นะครับที่จะ เตรียมการไว้เผื่อว่าถ้าจะมีสถานการณ์การระบาดแบบนั้นแล้วก็โรงพยาบาลเราจะไม่พอรองรับนะครับตรงนี้ก็อยู่ระหว่างที่จะเตรียมการเพื่อจะหาปรุงเป็นยาขึ้นมานะครับ แต่สำหรับสิ่งที่ผมอยากจะทำก่อนที่จะไปสู่สถานการณ์นั้นก็คือทำยังไงที่กลุ่มเสี่ยงต่างๆเนี่ยเขาจะได้มีการปรับสมดุลธาตุในร่างกายแล้วก็เสริมภูมิต้านทานในร่างกายของเขานะครับยกตัวอย่างเช่นเราพบนะครับว่าข้อมูลทางระบาดวิทยาจากประเทศจีนเนี่ย คนที่ติดเชื้อไวรัสโควิดแล้วจะทำให้เกิดอาการรุนแรงมีปอดบวมแล้วก็อาจจะนำไปสู่การเสียชีวิตได้เนี่ยนะครับอันที่หนึ่งนะครับฟังให้ดีนะครับ ผู้ชาย
ครับ
อันที่สองอายุมากกว่าห้าสิบปี
ครับ
ประการที่สามมีโรคประจำตัว
ครับ
จะเป็นเบาหวานความดันโรคหัวใจโรคปอดอะไรก็แล้วแต่สาม condition นี้สามเงื่อนไขนี้นะครับถ้าได้รับเชื้อและติดเชื้ออาการมักจะรุนแรง
ครับ
ต้องเข้าไปนอน ไอ ซี ยู แล้วบางรายก็อาจจะรุนแรงถึงขั้นเสียชีวิตเพราะนั้นถ้าเรามองอย่างนี้นะครับผมก็มองว่าเราพุ่งเป้าไปที่กลุ่มเป้าหมายเหล่านี้
ครับ
นะครับแล้วก็ส่งใบมะขาม กับ
แล้ว
ตำกับเหล้าขาวเนี่ยนะครับหรือให้ความรู้แนะนำเขาว่าอย่างน้อยท่านเเสริมภูมิต้านทาน ปรับสมดุลธาตุในช่วงนี้
ครับ
ก็ยังทันเวลาอยู่
ครับ
ถ้าท่านได้รับเชื้อไข้หวัดโควิดเข้าไปในร่างกาย
ครับ
ก็จะผ่อนหนักเป็นเบา
ครับ
นะครับเราอย่าไปรอจนคนไทยเราโอ้โห ล้นโรงพยาบาล นะครับแล้วเราก็จะแก้ปัญหาตอนนั้นไม่ได้
ครับ
หรือถ้า พอจะปรุงยาปรุงตำรับเป็นเรื่องของตีผลามหา มหาพิกัดตีผลาได้
เพื่อป้องกัน
ผมคิดว่าก็เป็นเรื่องอะไรที่
ป้องกัน
ทำได้
ทำได้เองง่ายๆ
ก็ทำได้เอง
ครับครับ
อาจารย์มันเทศครับ
ครับ
ฟังแล้วเนี่ยรู้สึกเรามีความหวังมากขึ้นนะ
ผมมีความรู้สึกอย่างนี้นะครับว่าในที่สุดแล้วเนี่ยถ้าการแพทย์แผนจีนเขาสามารถนำมาใช้เป็นการแพทย์ระดับชาติได้เนี่ย
ครับ
เราก็ไม่ควรปล่อยให้ประชาชนเสียโอกาสในภูมิปัญญาที่เรามีอยู่
ครับ
เราน่าจะสามารถแบ่งหมวดของประชากรเป็นส่วนๆได้
ครับ
เช่นประชาชนทั่วไปที่อยากจะป้องกันตัวเอง
ครับ
สามารถที่จะบริโภคอะไรได้บ้างเพื่อการป้องกันในสถานการณ์แบบนี้
ครับ
ประชากรที่บินมาจากประเทศกลุ่มเสี่ยงควรต้องรับการดูแลและสมุนไพรแบบไหนในช่วงที่เขายังไม่ป่วยนะ
ครับ
แล้วก็ใช้แบบไหนในสภาพแบบหนึ่ง และเมื่อป่วยแล้วเนี่ยแน่นอนส่วนใหญ่หมอเขาจะก็จะกักแล้วก็ห้ามการรักษาอย่างอื่นเนี่ยเราจะจัดการกับเขาอย่างไงกับเมื่อเขาป่วยแล้วอันนี้ผมคิดว่า สุดท้ายแล้วอาจจะต้องแบ่งหมวดเพื่อความ
ดูแลจัดการ
ดูการดูแลการจัดการให้ประชาชนที่กำลังตื่นตระหนกได้วิคลายความวิตกลงว่าเรามีภูมิปัญญาที่สามารถรับมือได้หลายสถานการณ์วันนี้ไม่มี
ครับ
วันนี้เรามีแต่การกักกัน การตรวจความเข้มงวดห้ามเข้า
ครับ
แต่จริงๆแล้วถ้า
คือเข้าอยู่
ถ้าประเทศไทยมีความสามารถในการรับมืออย่างเป็นระบบ จีนใช้โควิด สิบเก้า จากวิกฤตกลายเป็นโอกาสดูแลคนทั้งโลก
ครับ
ทำไมไทยไม่ใช้โอกาสที่คนยังไม่รู้จักการแพทย์แผนไทยเนี่ยอาศัยวิกฤตการณ์ของโลก
ครับ
ดึงคนทั้งโลกหันมาว่าการแพทย์แผนไทยก็มีความ ก้าวหน้าแล้วมีความรู้ไม่แพ้เรื่องการนวดไทย
ครับ
ซึ่งเขาเป็นที่รู้จักทั่วโลกอยู่แล้วนะ
อาจารย์บานเทศหมอยิ้มครับทุกวันนี้การแพทย์แผนไทยเราเองเนี่ยมีถึงการสอนในระดับมหาลัย ชั้นนำของประเทศก็หลายสาขาหลายหลายมหาลัยนะอาจารย์นะครับโดยเฉพาะมหาลัยดังๆนะก็ใช้โอกาสนี้ที่อาจารย์บานเทพพูดน่าจะรวบรวมถึงงานวิจัยและก็กรมแพทย์แผนไทยเองต้องมีบทบาทมากขึ้นนะหมอยิ้มโดยเฉพาะ ในเรื่องของการส่งเสริมโดยเฉพาะตะกี้ที่คุณหมอยิ้มบอกว่าที่จริงไม่ต้องรอให้มันเป็น นะเราควรป้องกันโดยใช้สมุนไพรเป็นยาซึ่งอาจารย์ปานเทศก็ ตระหนักเรื่องนี้อยู่แล้วนะฮะอาหารเป็นยาโดยเฉพาะอาหารเป็นยาที่อยู่รอบรอบบ้านเราคือใบมะขามนะฮะที่จริงแล้วมันมีเยอะกว่านี้นะคุณผู้ชมอาหารเป็นยาใช่ไหมอาจารย์ปานเทศ
ถูกต้องครับ แล้วก็อยากจะบอกว่าแม้กระทั่งสมุนไพรจีนที่เขา วิจัยจากโรคโควิดเนี่ยอ้างอิงจาก ซาร์ เอช วัน เอ็น วัน ไข้หวัดใหญ่แล้วก็ซาร์เนี่ย ประชากรที่เขาได้กินสมุนไพรกับประชากรที่ไม่ได้กินเนี่ย
ครับ
ปรากฏว่าประชากรที่ไม่ได้กินที่ป่วยนับเป็นอัตราส่วนในหนึ่งร้อยคนในประชากรเท่ากัน
ครับ
ประชากรที่ดื่มสมุนไพรที่เขามีภูมิปัญญาเนี่ย
ครับ
จะมีโอกาสติดเชื้อเลยแค่ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น
ครับ
ความหมายก็คือว่าเราประมาทภูมิปัญญาไม่ได้
ไม่ได้
นะครับคุณหมอยิ้มครับอยากจะฝากอะไรบ้างถึงท่านผู้ชมถึงคนทั่วไปว่า เราอยากเห็นอะไรเราอยากจะมีข้อเสนออะไรเพิ่มเติมครับเชิญครับ
ครับก็อย่างที่ผมเรียนไปแล้วนะครับว่าตอนนี้เราน่าที่จะถือเป็นโอกาสที่จะทำให้เกิดความร่วมแรงร่วมใจกันนะครับระดมเอาสรรพกำลัง ผมไม่คิดว่าถึงเวลาที่เราจะมาแบ่งกันนะว่าอันนี้เป็นแพทย์ตะวันตกอันนี้เป็นแพทย์แผนไทยอันนี้เป็นแพทย์แผนจีนอะไรที่เป็นประโยชน์กับคนไข้อะไรที่เป็นประโยชน์ต่อสุขภาพของพี่น้องประชาชนเนี่ยผมคิดว่าเราจะต้องนำมาใช้ให้เป็นประโยชน์เต็มที่ในช่วงที่เป็นวิกฤตการณ์ตอนนี้นะครับแล้วก็ผมเชื่อว่าโดยภูมิปัญญาของคนไทยเราแล้วก็เราอยู่ในภูมิประเทศที่ก็ถือว่าได้เปรียบนะฮะโชคดีกับหลายๆประเทศก็น่าจะเอาจุดแข็งตรงนี้นะครับมาทำให้เราฝ่าฟันวิกฤตการณ์ผมคิดว่าเป็นวิกฤตการณ์ระดับโลกไปแล้วนะครับตอนนี้ ฝ่าฟันวิกฤตการณ์ตรงนี้ไปร่วมกันครับ
หมอแวร์ครับผมอยากจะฝากท่านผู้ชมว่า
เชิญครับ
เมื่อหลายร้อยปีก่อน
ครับผม
การแพทย์ไม่มีการแบ่งสาขาว่าแพทย์แผนจีนแพทย์แผนไทยหรือแพทย์แบบตะวันตก
ครับ
หมอก็คือหมอครับ
ครับ
มีหน้าที่รักษาคนไข้ให้หายวิธีไหนก็ได้ทำงานร่วมกันก็ได้นั่นคือในอดีตนะครับ
ครับ
ผมคิดว่าความน่าประทับใจเนี่ยผมยังจำได้เลยว่าในสมัยล้นเกล้ารัชกาลที่สามพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ย ท่านทรงให้หมอไทยเนี่ย
ครับ
เรียนการปลูกฝี
ครับ
หมายถึงว่าแม้ว่าการแพทย์แผนไทยไม่เคยเรียนวิธีการปลูกฝีเลย แล้วก็เรียนแต่สมุนไพรมีท่าสมุฏฐานมีกฎจุดนวดแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่การปลูกฝีมันจะหยุดยั้งโรคภัยไข้เจ็บได้เนี่ย
ครับ
ก็ให้เรียนการปลูกฝีด้วย
ครับ
แล้วการแพทย์แผนไทยเนี่ยเป็นการแพทย์บูรณาการนะครับ
ครับ
มีตั้งแต่กอกเลือดแบบฮิจามะ
ครับ
ของ พี่น้องชาวอาหรับนะครับเราได้การแพทย์ ผสมผสานกับการแพทย์ของตัวพื้นบ้านเราเองการแพทย์อินเดียแม้กระทั่งสมุนไพรจีนเราก็มาประยุกต์ใช้หมดถ้ามันเป็นประโยชน์
ครับ
กับผู้ป่วย
ครับ
ในสมัยกรมหลวงวงศาธิราชสนิทท่านจะแก้ไข้มาลาเรีย
ครับ
ไข้มาลาเรียนี่ก็เป็นไข้ที่ร้ายแรงที่สำคัญมากนี่นะครับท่านก็ใช้ยา จากควินิน
ควินิน
ท่านก็เรียกว่ายาขาวนะครับ
ครับ
ในยุคนั้นนะครับ
ครับ
ท่านก็รู้จักยาฝรั่งแล้วก็จับชีพจรครับ
ครับ
จับชีพจรแล้วบอกว่ากำเริบอยู่อย่าเพิ่งให้ยาควินินให้ยาลุถ่ายท้องก่อนคล้ายกันมากกับสิ่งที่ทำอยู่ตอนนี้แล้วก็ค่อยให้ยาขาวทีหลังเพื่อไม่ให้ไข้อยู่ในตัวและมันคงดำรงอยู่นี่ผมยกตัวอย่างภูมิปัญญาในอดีตที่น่าทึ่งมากแต่เราไม่ย้อนกลับว่า เราทำอะไรในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมา มาวันนี้เกิดวิกฤตทั้งโลก หลายประเทศไม่มีหมอพื้นบ้าน
ครับ
หลายประเทศไม่มีหมอภูมิปัญญาตัวเองเพราะว่าการแพทย์ถูกแบ่งแยกและถูกครอบงำการแพทย์ชนิดใดชนิดหนึ่ง
ครับ
อย่างเดียว ผมคิดว่ามันถึงเวลาครับที่ เราจะหันกลับมาดูการแพทย์ที่เรามีครับ
ครับ
ว่า ทำให้คนหายไหมถ้าคนหายนั่นก็คือชัยชนะ
ครับ
ชัยชนะไม่ได้อยู่ที่ว่าหมอแผนไหนแต่ว่าความร่วมมือร่วมใจและลดอัตราเอาประโยชน์คนไข้เป็นที่ตั้งนั่นน่าจะเป็นประโยชน์สูงสุดและเป็นประโยชน์สูงสุดของคนไทยทั้งประเทศและถ้าไทยฝ่าฟันได้เราก็จะอยู่ยืนอยู่ในแถวหน้าไม่ต่างจากจีนว่าภูมิปัญญาชาติก็เป็นความหวังให้กับคนทั้งโลกไม่แพ้การแพทย์แผนจีนเช่นเดียวกันครับ
ครับอาจารย์มันเทศครับวันนี้ก็ผมรู้สึกภาคภูมิใจนะที่มีทั้งคุณหมอยิ้มมีอาจารย์ฉัตรและก็มีอาจารย์ปานเทศนะครับที่มา ให้ความรู้ในเรื่องของการใช้สมุนไพรไทยและก็ที่สำคัญที่สุดคือในสถาสถานการณ์ที่ไข้หวัดกำลังรุนแรงนะครับอาจารย์ครับ
ผมคิดว่าทั้งมาตรการทางการเมือง
ครับ
มาตรการสาธารณสุข มาตรการการรวมใจชาติในการฝ่าฟันอุปสรรค
ครับ
ในการตระหนักในสิ่งที่ไม่ควรตระหนกเกินกว่าเหตุ เราจะฝ่ามันได้
ครับ
แต่ที่สำคัญที่สุดถ้าเรามีภูมิปัญญาด้วยเราก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการที่ทำให้ประชาชนยิ่งมั่นใจ ว่าเราสามารถจัดการกับโรคเหล่านี้ได้ในท้ายที่สุดครับ
ครับ ก็ ก็ต้องขอบคุณนะครับทั้งคุณหมอยิ้ม
ครับ
นะและก็อาจารย์ฉัตรนะครับ
นะครับที่มาให้เกียรติกับเราในวันนี้
ครับสุดท้ายนี้ให้อาจารย์ฝากขอบคุณสถานที่ที่เรามาจัดรายการวันนี้นะครับก่อนจากกันไปนะครับ
ก็ ขอบคุณคุณหมอฉัตรวณิชพวงมาลัยนะครับแล้วก็ขอบคุณคุณหมอขวัญชัยแล้วก็อีกหลายท่านซึ่งให้เกียรติมาในวันนี้นะครับ
ครับ
มาร่วมกันจัดสถานที่ในบ้าน
บ้านนิทาน
นิทาน
ครับ
เพื่อเศรษฐกิจพอเพียง
ครับ
นะครับในบริเวณใกล้เคียงกับคลินิกบ้านหมอชอนจังหวัดเพชรบุรีวันนี้ให้เกียรติกับ รายการเรามาจัดสถานที่นะครับก็ขอทุกท่านขอเสียงปรบมือให้กับเจ้าภาพด้วยนะครับคุณหมอฉัตรวณิชพวงมาลัยนะครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ครับและเรามีโอกาสพบกันใหม่
ครับ
ในครั้งต่อๆไป
ขอสัมภาษณ์หมอป๊อปก่อน
ครับ
ขออ่า
จบได้ไหม
อ่าตอนจบสำคัญอย่างยิ่งคุณหมอป๊อป หนึ่งชั่วโมงผ่านไป
ครับ
ถึงชั่วโมงแล้วเหรอคะ
ค่ะ
อ๋อ
ครับ
ครับ
สงสัยหลับ
หลับ
หลับเลยไหมครับ
ฟังจนหลับ
ก็
เหงื่อออกไหมข้อแรก
เหงื่อออกค่ะเหงื่อ
ครับ
เหงื่อออกจริง
ออก ใช่เหงื่อออกอาจจะ
พูดดังๆค่ะ
มันแบบร้อนด้วยแล้วก็แต่ว่ามันรู้สึกแบบ
แปรปรวนไหม
นิดนึงค่ะ
อ่
ครับ
แบบมวนมวนท้อง
า
เพราะมันจะต้องถ่าย
นิดนึง
ครับ
ถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ครับ
เป็นสูตร
ถ้าธาตุเบาก็อาจจะถ่ายเร็วค่ะ
แสบๆอืม
สูตรลุ
ใช่ค่ะ
สูตรลุของเสีย
ครับ
ใช่ค่ะ
นะง่าย
ครับ
ค่ะ
ที่สุดทำเองได้เลยนะ
ครับ
ได้ค่ะ
ครับ
ครับ
วันนี้ก็พวกเราทั้งหมดลาไปก่อนนะครับ
ครับครับ
ค่ะ
พบกันใหม่ครั้งหน้าครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ